สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้วันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะวันนี้สำนักข่าวนสพสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์ศูนย์ข่าวภาคใต้นะคะวันนี้เราลงพื้นที่เกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมนะคะพื้นที่ข้างหลังดิฉันตรงนี้ก็คือเขตพื้นที่หมู่ที่ สิบ บ้านเขาสามยอดนะคะตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะซึ่งมีผู้ใหญ่วีรพงษ์สามงามทองเป็นผู้ใหญ่บ้านในเขตพื้นที่ตรงนี้นะคะผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะซึ่งเกิดจากฝนตกหนักหลายๆวันต่อเนื่องนะคะทำให้มีน้ำขังนะคะน้ำไม่สามารถที่จะไหลผ่านแล้วก็น้ำจะมาอย่างรวดเร็วนะคะทำให้หน้าโรงเรียนบ้านเขาสามยอดนะคะมีน้ำท่วมประมาณ สองถึงสาม เมตรนะคะระยะจากตรงนี้ไปข้างหลังดิฉันถึงโรงเรียนก็ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรได้นะคะแล้วก็วันนี้ได้รับ หน่วยงานเบื้องต้นที่เข้ามาช่วยเหลือเบื้องต้นก็คือจะเป็นหน่วยงานของเทศบาลนะคะหน่วยงานหลายๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สภ.เคียนซาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้เดินทางมานะคะท่านสท ในเขตพื้นที่นะคะก็ได้เดินทางมาชาวบ้านประชาชนก็ได้เดินทางมาให้กำลังใจชาวบ้านที่ได้รับความเสียหายประมาณยี่สิบสองครัวเรือนนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มีการจัดเตรียมอาหารเป็นอาหารกล่องนะคะเป็นข้าวกล่องเป็นน้ำนะคะมาให้ ทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อนซึ่งจะมีการกางเต็นท์นะคะรับรองไว้ให้ผู้ที่เดินทางมานะคะได้ อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ผู้ประสบภัยบางคนที่ว่าไม่สามารถเข้าไปอยู่ในบ้านได้ก็มาอยู่ที่เต็นท์ตรงนี้นะคะซึ่งได้รับการดูแลช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่หลายๆฝ่ายนะคะนี่ก็คือเป็นการ ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะว่าตรงนี้เกิดน้ำท่วมนะคะหมู่ที่สิบนะคะโดยผู้ใหญ่วีรพงษ์สามงามทองเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านนะคะ
ครับสวัสดีครับผมนายวีรพงษ์สามทองผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบตำบลบ้านเสด็จ อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ คือรายงานสถานการณ์น้ำท่วมขังนะครับ เป็นน้ำป่าที่มันท่วมขังซึ่ง พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่เหมือนแอ่งกระทะ ทีนี้การระบายน้ำมันลงได้เฉพาะ ช่องรู ระหว่าง ตีนเขานะครับเป็นช่องรูขนาดเล็ก ที่การแก้ปัญหานะครับการแก้ปัญหาจริงๆมันแก้ปัญหาตั้งแต่ท่านผู้ใหญ่ จรัสชูไกไทยซึ่งตอนนั้นผมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เทศบาลก็ได้มาแก้ปัญหาแล้วแต่มันมันยังยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับวันนี้ผลกระทบจากตรงนั้นจากการแก้ปัญหามันไม่ถาวร วันนี้ได้ประสานกับทุกหน่วยงานนะครับ อยากให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ มาแก้ปัญหา เรื่องน้ำท่วมขังตรงนี้ในพื้นที่ ที่มันเป็นแอ่งกระทะซึ่งจริงๆพื้นที่หมู่ที่สิบ ของผมนะครับซึ่งผมผมเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ มันเป็นพื้นที่บนเขานะครับจริงๆไม่ไม่น่าจะมีเหตุการณ์น้ำท่วมขัง แต่วันนี้การระบายน้ำ ซึ่งมันเป็น รูขนาดเล็ก ที่มันระบายที่น้ำลงตอนนี้มวลน้ำที่มันมาแต่ละแต่ละรอบนะครับเป็นมวลน้ำที่มันเยอะ จากเหตุการณ์ ตอนปีห้าสี่นะครับตอนเป็นท่านผู้ใหญ่จรัสชูไกไทยตอนนั้นซึ่งผมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่ น้ำท่วมขังอยู่ประมาณเกือบสองเดือนนะครับ ซึ่งปีนั้นน้ำไม่ได้แรงขนาดนี้นะครับมาปีนี้ที่ซึ่งผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน ได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนมาถึงปัจจุบันนี้ ระยะวงเวลาของการที่ว่าเกิดเหตุอุทกภัยในครั้งนี้ ก็ห่างกันมาเป็นสิบกว่าปีนะครับ ตอนนี้ปีนี้ถามว่าปัญหาเรื่องน้ำท่วมขังรุนแรงกว่าปีนั้นเยอะ สถานการณ์ถ้าอยู่แบบนี้นะครับด้วยภูมิอากาศแบบนี้นะครับน่าจะท่วมขังบอกว่าอย่างน้อยก็ น่าจะใกล้เคียงกับตอนปีห้าสี่นะครับ ก็อยากจะวอนทุกหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องวันนี้ถามว่าทั้งหน่วยงานเทศบาลและก็อำเภอนะครับ รวมถึง ผู้ว่าราชการคนเก่านะครับท่านนายสุวิทย์จินโตนะครับก็ได้ลงมาพื้นที่ประสานงานต่างๆครับแต่วันนี้ยังไม่ได้รับการแก้ไข อย่างถาวรนะครับก็อยากจะวอนทุกหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ อยากจะรู้ลู่ทางในการแก้ปัญหานะครับให้มาลงพื้นที่ผมพร้อมนะครับผู้ใหญ่บ้านพร้อมที่จะ ให้คำ ชี้แนะสถานที่พื้นที่บริบทพื้นที่ว่าอยู่แบบไหนตอนนี้ประชากรที่รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังตอนนี้ยี่สิบสองครัวเรือนนะครับประมาณเจ็ดสิบกว่าชีวิตนะครับที่ประสบปัญหาน้ำท่วมขังอยู่ ก็ตอนนี้ด้วยด้วยหน่วยงานของท้องที่ท้องถิ่นนะครับและก็ปกครองระดับอำเภอนะครับได้ลงมาให้การช่วยเหลือนะครับรวมถึงหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้อง นะครับก็อยากจะวอน ขอนะครับขอผู้ที่มีความรู้ มาแก้ไขสถานการณ์ให้มันดีขึ้นนะครับก็ขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ผมจ่าสิบตรีศิวะผาสุขครับนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีสาขาพระแสงครับ
ค่ะวันนี้ได้ลงพื้นที่มาดูสถานการณ์น้ำท่วมที่หมู่ที่สิบบ้านเขาสามยอดนี้จะได้รับการช่วยเหลือเบื้องต้นอย่างไรบ้างให้กับชาวบ้านนะคะ
ตอนนี้เราทางเราได้ประสานศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบเอ็ดสุราษฎร์ธานีครับเพื่อขอสนับสนุน เครื่องสูบส่งระยะไกลครับผม
คาดว่าจะมีการช่วยเหลือวันนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้นะคะ
ต้อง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 ประสานต้องรอทางเครื่องจักรอีกทีครับผม
ค่ะต้องรอก่อนใช่ไหมคะ
ครับผมครับผมเราจะเร่งดำเนินการโดยด่วนครับผม
ค่ะก็วันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่มาด้วยกันทั้งหมดกี่คนคะ
วันนี้มาด้วยกันห้านายครับผม
ห้านายนะคะ
ครับผม
อยาก อยากจะฝากอะไรถึงชาวบ้านตรงนี้ให้กำลังใจชาวบ้านตรงนี้สักหน่อยนะคะ
ตรงส่วนนี้ครับ ขอ ชี้แจงว่าเราไม่ได้นิ่งนอนใจทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรวมถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีไม่ได้นิ่งนอนใจในปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับเราจะดำเนินการโดยเร่งด่วนครับผม ขอบคุณครับ
คุยกับผู้ประสบภัยน้ำท่วมวันนี้นะคะค่ะชื่ออะไรคะ
ที่ฟางครับ
ชื่อน้องฟางนะคะ
โอ้โห ครับ
น้องฟางได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมอย่างไรบ้างวันนี้คะ
กล้องทุ่นลอยเม็ดครับผมแต่ว่าตั้งอยู่แต่ว่าไม่ได้เปิดตู้เปิดไอ้หน้าบ้านได้ทุ่นแบบผมต้องไปเอามันเยอะใหญ่มัน
ค่ะหมายถึงว่าน้ำเข้าไปในบ้านแล้วก็มีของสิ่งของอะไรนี่เสียหายใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วก็
ครับลอยโอ้มาตามน้ำเลยครับ
แล้วได้กลับมาไหมคะได้ไปเอากลับได้ไหม
ได้มามั่งไม่ได้มามั่งครับ
ได้มาบ้างไม่ได้มาบ้างนะคะ ค่ะก็มีอยู่กับครอบครัวกี่คนคะ
สามสี่คนครับ
สามสี่คนก็ช่วยเหลือกันเบื้องต้นนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะก็สู้ๆนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ว่าจะไปเอาหม้อข้าวอยู่ดิ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมอุทธรกันแก้วสมาชิกสภา เทศบาลตำบลบ้านเสด็จ วันนี้ก็ มีโอกาสได้มา ดูแลคนสามยอดนะครับหมู่สิบวันนี้ก็เกิด ฝน ลงมาหลายสองสามวันแล้วทีนี้ พี่น้อง เกิดน้ำท่วม พี่น้องชาวบ้านก็เดือดร้อน ธรรมดาก็ ตั้งใจว่าจะมาเป็นกำลังใจให้พี่น้องหมู่ที่สิบ บ้านเขาสามยอด ตอนนี้ก็ ทางสาธารณภัยของตำบลบ้านเสด็จเขาก็ได้ช่วยเหลือแล้วก็ บรรเทาไปเป็นเบื้องต้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็ จำเป็นนะก็อยู่ในพื้นที่มันก็ต้องมาดูแล มีสสหลายท่านนะครับที่มาช่วยกันนะครับแล้วก็ ตำรวจ ท่านฝ่ายปกครอง ก็มาเยี่ยมเยียนนะครับ สถานการณ์ตอนนี้น้ำ ท่วมเยอะแต่ว่า ลดลงบ้างแล้วก็คงจะไม่มีปัญหากับพี่น้องชาวบ้าน มากไปกว่านี้นะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทางสื่อนะครับ ของ สื่อ สื่อรัฐนิว ของ บกพรชัยนะครับซึ่งได้มาช่วยเหลือและ ทำ ข่าวเพื่อประชาสัมพันธ์พี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ อยู่ใกล้ๆแล้วก็ ท่านจะได้ชมบรรยากาศต่างๆในสถานที่ของน้ำ ท่วม หนักอยู่นะครับตอนนี้ ครับก็ขอขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับผม
คือรายละเอียดทั้งหมดของวันนี้นะคะเกี่ยวกับน้ำท่วมนะคะเนื่องจากฝนตกหนักมาหลายวันทำให้น้ำท่วมขังนะคะหมู่ที่สิบตำบลบ้านเสด็จอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวโดยบกพรชัยสังดวงยางหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐจอข่าวเด็ดออนไลน์ศูนย์ข่าวภาคใต้รายงาน